ด่วนพื้นที่เสี่ยงเจอฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การกระจายตัวของฝนประมาณร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร นครราชสีมา ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สมุทรสาคร นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง และสตูล